เคยไหมที่ตู้เย็นไม่เข้าใจเรา บางทีของเยอะก็วางไม่ได้ ของสูงก็ใส่ลำบาก ไหนจะเวลาอยู่ข้างนอกก็ลืมเอาน้ำใส่ทำน้ำแข็งอีก ถึงเวลาที่คุณต้องเจอตู้เย็นที่เข้าใจเราจริงๆ มีฟังก์ชันที่ฉลาด สามารถใช้งานผ่านแอป Haismart ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว อย่างตู้เย็น Haier Side by Side รุ่นนี้ที่มาพร้อมดีไซน์เรียบหรู ไม่มีรอยนิ้วมือ เปิดได้แบบ 90 องศา สะดวกต่อการใช้งาน ด้านในมีแสง Daylight แผ่นไฟ LED ขนาดใหญ่ภายในตู้ ให้ความสว่างทั่วถึงทั้งตู้ แม้ในห้องที่มีแสงน้อยก็ยังสามารถมองเห็นภายในได้อย่างสว่างทั่วถึง พื้นที่ตู้เย็นจุของได้เยอะ รับน้ำหนักได้ 120 กิโลกรัม มี Flexible Shelves ชั้นวางปรับระดับได้เพื่อให้เหมาะสมกับขนาดและรูปร่างอาหาร และยังง่ายต่อการทำความสะอาดอีกด้วย รวมถึงมีเทคโนโลยีกรองอากาศ HDO Fresh ช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และแบคทีเรียได้ถึง 99.99% อีกฟังก์ชันล้ำๆที่เราชอบคือมี Wi-Fi Connect ทำให้สามารถควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Haismart ได้ เช่น อยากได้น้ำแข็งเวลาไหนก็สั่งการผ่านแอป Haismart ได้เลย สะดวกมาก มีน้ำแข็งใช้ตลอดไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ใครที่บ้านเป็นครอบครัวใหญ่ ชอบแช่ของเยอะ ชอบดื่มน้ำเย็น และอยากให้มีน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลา ตู้เย็น Haier ที่มีฟังก์ชันสุดสมาร์ทรุ่นนี้ คือตัวจบที่คุณกำลังตามหาแน่นอน